สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะมาเริ่มทำคลิป อี พี หนึ่ง นะฮะ วันนี้ก็ เห็นรถตัวเองหลังคา ด่างๆ ก็เลยกะว่า จะมาลองทำขัดรถตัวเองดูนะฮะ แล้วก็ ให้เห็นความแตกต่าง ซึ่งจริงๆหลายคนนะฮะแนะนำให้ผมทำ ทำคลิปแล้ว แต่เพียงแต่ว่าตัวผมเอง ก็ ทำแต่งานครับ ไม่มีเวลาทำเลย ก็เดี๋ยวจะให้ดูสภาพตอนแรกนะครับ หลังคานี้เราใช้ได้ด่างซีดนะฮะ แล้วก็สภาพสีก็เริ่มเสื่อมแล้ว วันนี้ผมก็คงจะใช้เครื่องโรตารี่ปั่นผิวที่มัน ด้านๆก่อน ให้มันขึ้นเงามาก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการใช้เครื่อง ดี เอ เก็บสเต็ปสองนะฮะ โอเค เดี๋ยวติดตามกันอยู่เรื่อยๆนะครับ เรามาดูสภาพผิวตอนแรกนะครับ ก็ ผิวบนนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ เราจะทำการ ปั่น แล้วก็ทำการรีวิวไปด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะกลับมาได้สักขนาดไหนนะครับ แต่ก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุด สำหรับ เคสหลังคาของเรานะครับ ของเราเป็น โดนสีทำลายมา ด้านขึ้นด้านจนจนเราคิดว่าไม่น่าจะชักเงาขึ้นมาได้ อันนี้คือเป็นการที่ หลังคา โดนแดดเลียมาห้าปีแล้วฮะ ก็จะเกิดด่างๆแต่ก็เรา พยายามฟื้นกลับมาได้นะฮะ พอหลังจากสเต็ปต่อจากนี้ครับเราจะเป็นการใช้เครื่อง ดี เอ นะครับ ใช้เครื่อง ดี เอ เพื่อทำการขัดเก็บงานอีกทีนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีพวก ขี้นงขี้นกนะครับที่โดน คารถไว้มันมายาวนานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก คำน้ำที่เราปล่อยไว้นานมาก มาเดี๋ยวเราปั่นชักเงาฝากระโปรงทีที่เหลือเราก็จะกลับมาใช้ดีเครื่อง ดี เอ เก็บงานกันต่อทั้งลำนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้นะครับเรา ได้ขัดชะเงารอบที่หนึ่งไปนะครับก็จะมีพวกฝุ่นน้ำยา พวกนี้นะครับ เดี๋ยวคราวนี้รอบนี้เราก็จะมาทำการ ล้างอีกสักหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็คงจะใช้ ดี เอ นะครับ ลงน้ำยาเก็บละเอียด ให้มันขึ้น เก็บงานจากอ่ารอย swirl mark นะครับ เป็นริ้วรอยจากขนแมวเอ้ยขนเครื่องขนแกะนะครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับที่เราทำการ ขัดขนแกะไปนะครับเราก็ทำการชะล้างนะครับ ตอนนี้ก็สิ่งที่เราจะเห็นเลยก็ พวกริ้วรอยโฮโลแกรมนะครับ จะเป็นทั้งฝาเลยเพราะว่า เฉพาะส่วนชิ้นส่วนฝาเนี่ยเราใช้ทำการ ใช้เครื่องโรตารี่ขนแกะปั่นนะฮะส่วนด้านข้างนี่เรายังไม่ได้ปั่น เพราะฉะนั้นก็จะมีริ้วรอยไปตามกาลเวลานะฮะ แสงอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วเราก็จะ ขัด ที่ช็อปนู้นช็อปนี้ แล้วก็นานๆจะได้อ่าคันนี้เราใช้มาประมาณห้าปีแล้ว แล้วก็เพิ่งจะทำการ ดูแลรักษาผิวสีเขาสักหน่อย ก็จะเป็นริ้วรอย งานนี้ก็ได้ลูกชายอีกคนนึงนะครับลูกชายคนโต ช่วยทำการ ตะลุยขัดปรับผิวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรา คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ความแตกต่าง สภาพตอนนี้นะครับ หลังจากที่เราทำการปรับผิว ลบโฮโลแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือสภาพผิวที่สะอาดแล้วนะครับ ริ้วรอยขนแมวก็ จางลงครับ เราจะไม่เอา ให้ผิวมันเรียบมากนะครับ เพราะว่า ถ้าผิวมันเรียบมากเกินไปมันจะทำการ ทำลายชั้นผิวสีนะครับ อันนี้สภาพผิว ก่อนทำการเคลือบสีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมา ตอนจบ เดี๋ยวผมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคลิปอีกทีนะครับ ณ เวลานี้ครับ เราทำการ ขัดเคลือบสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้แสงอาจจะที่บ้านไฟอาจแสงจะไม่เยอะนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ ตอนเช้าๆ ตอนมีแสงเราจะรีวิวกันอีกทีนะฮะ แต่ณเวลานี้ก็ ผิวสีกลับมา เงาสดใสหลังจากที่ ลุยมาห้าปีฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอปิดแสงนี้แป๊บนึง อันนี้จะเป็นเงาแสงธรรมชาตินะฮะ
ช่วยมาเลยนะ
โอเคครับ เราก็จะสวิงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ค่อย ติดตามกันต่อนะครับ ตอนเช้าๆถ่ายรีวิวตอนมีแสงให้นะครับ
สวัสดีครับ ตอนเช้าๆของอีกวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนมันแสงมืดแล้วก็ เรายังไม่ได้เคลือบ ตอนนี้หลังจากที่เราทำการเคลือบเสร็จแล้วครับ ผิวสีก็กลับมาเงาสดใส ห้าปีละ กลับมาเงาวิ้ง ให้ดูรอบๆคันก่อนนะครับ <coughs> ก็วันนี้อาจจะเก็บภายนงภายในสักหน่อยนะครับ โฮโลแกรมก็เกลี้ยงละ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิป อี พี ที่หนึ่งของผมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพยายามทำ คลิปต่อๆมาให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ หลังคาจากสีปลายด้าน ก็เริ่มกลับมาเงาแล้วฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้คือเราก่อนทำเดี๋ยว พอหลังทำแล้วก็ผิวสีกลับมาเงาฮะ โอเค ฝากติดตาม คลิป Glassy Car Detailing ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ